พม.เชียงใหม่จัดงานมหกรรม สร้างพลังเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุคนพิการ ผู้ยากไร้จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มอบหมายให้ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสร้างพลังเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุคนพิการ ผู้ยากไร้ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางสาวพลอยพันธ์ พลอยทับทิม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชนประชาชน ผู้สูงอายุคนพิการ และผู้ยากไร้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดงานดังกล่าวสืบเนื่องจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้การนำของนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ให้นโยบายว่าคนไทยมีความมั่นคงในชีวิตและสวัสดิการที่เหมาะสม พร้อมส่งเสริมให้กลุ่มเปราะบาง ก้าวข้ามคำว่าเปราะบาง มีงานทำมีรายได้ สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมและพร้อมส่งต่อโอกาสให้ผู้อื่นอย่างยั่งยืนต่อไป ดังนั้นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเชียงใหม่จึงได้ส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชน โดยให้งบประมาณสนับสนุนในการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อสงเคราะห์